หมู่บ้านห่างไกลกลางป่าลึก ชื่อบ้านดอนแก้วกำลังถูกความหวาดผวาเข้าครอบงำ ชาวบ้านต่างกระซิบกระซาบถึงความเจ็บป่วยประหลาดที่ฆ่าชีวิตคนไปแล้วหลายราย สัตว์เลี้ยงในไร่นาก็ล้มตายไปเองอย่างน่าอนาถพร้อมร่องรอยคล้ายถูกฉีกถึงจากภายใน ผมภาคิน นักศึกษามานุษยวิทยา ผู้สนใจเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ได้รับแรงดึงดูดจากเรื่องเล่าเหล่านั้น และตัดสินใจเดินทางมายังหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังตำนานผีปอบ ที่ชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นต้นเหตุ เมื่อมาถึงผมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่หนักอึ้ง ความเงียบที่ผิดปกติปกคลุมไปทั่วทุกหัวระแหง ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงแววตาหวาดกลัวที่ชาวบ้านใช้มองมาที่ผม เหมือนคนนอกผู้ไม่รู้อีโหนอีเหน่ คืนแรกในบ้านพักที่จัดเตรียมไว้ให้ ผมได้ยินเสียงขูดเบาๆ คล้ายเล็บขูดกับแผ่นไม้จากด้านนอกหน้าต่างอยู่ตลอดเวลา แม้จะพยายามปัดทิ้ง แต่ความรู้สึกกระสับกระส่ายก็ไม่จางหายไป 2 วันต่อมา มีข่าวร้ายว่าแม่เฒ่าลำพึงวัย 80 ปี ล้มป่วยและเสียชีวิตลงอย่างปริศนา ชาวบ้านเริ่มจัดงานศพอย่างเร่งรีบด้วยความหวาดกลัวว่าจะถูกสิงสู่ไปเสียก่อน ผมตัดสินใจแอบเฝ้าสังเกตการณ์ในคืนนั้น ในความมืดมิดที่ไร้แสงจันทร์ ผมเห็นร่างเงาสักคุ้มๆร่างหนึ่งกำลังเลื้อยคลานเข้าใกล้บริเวณที่ฝังศพ เสียงคุ้ยเขี่ยดังขึ้นเบาๆ อย่างน่าขนลุก ผมเฝ้ามองอย่างระมัดระวัง หัวใจเต้นรัวจนแทบจะทะลุออกมาจากอก ร่างเงานั้นเริ่มขุดคุ้ยดินอย่างรวดเร็ว ก่อนจะก้มลงไปทำบางอย่างกับร่างไร้วิญญาณ เมื่อความมืดสลัวจางลง ผมเห็นชัดขึ้นว่าร่างเงานั้นคือตาช่วง ชายชราท่าทางอ่อนโยนที่ผมเคยคุยด้วยเมื่อวันก่อน ใบหน้าของเขามีร่องรอยความกระหายผิดปกติ มือที่สั่นเทาของเขากำลังทำบางอย่างที่ผมไม่อาจยอมรับในความคิด ผมเข้าใจทันทีว่าผีปอบไม่ใช่แค่วิญญาณร้ายที่สิงสู่ แต่เป็นความมืดมิดในจิตใจมนุษย์ที่ถูกความเชื่อและความกลัวเข้าครอบงำ จนทำให้คนเรากระทำสิ่งที่ไม่คาดคิด ความจริงที่ได้เห็นในคืนนั้น มันน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเรื่องผีสางใด ๆ ที่เคยได้ยินมา และผมรู้ว่าภาพเหล่านั้นจะตามหลอกหลอนผมไปตลอดชีวิต